พึ่งตอดปวดนั่งใจ ลอกพึ่งตอดปวด หญิง พึ่งตอดปวดนั่งใส่ ลอกใส่ พื้นเป็นปูนบัดนี้แห้งห้อนแม่ เวทีเสร็จเรียบร้อยบนแล้วสนามแคบแคบขับหน้าโลตัสเลยนะครับป้ายบางใหญ่ซื้อซื้อคิงนิ่งอยู่นี่ครับ นะครับฝั่งนี้เป็นโลตัส ที่จอดรถก็มีครับห้องน้ำก็มีอยู่ในงานก็มีนะครับผู้จัดค้นหาเอ่อ ห้องน้ำมาไว้ให้นะครับ มือแรกมาเด้อแม่บ่มามือนี้ก็อีกเดือนหน้าครับจะบ่รู้ว่าสิได้ไปล่ำหม่องใดเนาะสิบเอ็ดถึงสิบหกพฤษภาคมนะครับออนทัวร์อีกหนึ่งรอบเมื่อนี้นะครับหน้าโลตัสอมตะนครจังหวัดชลบุรีเลิกตีสามครับเลิกตีสามถือว่าเป็นซอดแจ้งเนาะแม่นะครับเพราะว่า น้อยครับสิได้มาลำหอดเวลานี่เนาะส่วนใหญ่ก็ตีหนึ่งตีสองนี่ก็คือเตยล่าแล้วนะครับวันนี้ตีสามนะครับยาวๆกันไปเลยนะได้ฟังลำเรื่องพ่อมื้อนี้ได้ฟังลำเรื่องสองสามฉาก นะครับเตรียมตัวเดินทาง ทำการแสดงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนฮอดเตยล่าคือตีสามนะครับวันนี้นะครับ อยู่ติดถนนเส้นสามสี่ ถนนใหญ่อยู่ทั้งหนีเลยแม่นะครับ อยู่หน้าป้ายโลตัสเลยป้ายใหญ่เลยนะครับสนามจำนีเด้อนะครับ สองพัน คนเต็มแล้วครับสนามมือนี้นะครับบัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่บรรยากาศ สนามจำนีแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยติดฉากนะครับป้ายไฟขึ้นแล้ว นะครับติดฉากกันแล้วแล้วนะครับเขามามือแรงนะครับ ขอนแก่น เหลืออีกสี่สิบสามคิวงานการแสดงกระเบิดแล้วนะปิดวงยี่สิบหกมิถุนายนนะครับบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับเตรียมลางานเตรียมไปส่งท้ายส่งทางในฤดูกาลที่เก้านะครับของหมอลำใจเกินร้อยนะครับบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่ที่สองบ้านโนนสะแบงปิดวงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน นะครับ คอนวอยกติดฉากที่โอ้มันฮ้อนแม่แม่ฮ้อนฮ้อนนะครับคอนวอยก็เลย ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะมันฮ้อนบ่คือสมัยแต่เก่าขึ้นหลังทุกมือนี่ฮ้อนฮ้อน นะครับเอานะครับเรียบร้อยแล้วมื้อแลงนะครับหน้าโลตัสอมตะนครจังหวัดชลบุรีเลิกตีสามเก็บบัตรร้อยสี่สิบบาทนะครับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก นะครับเข้ามาแล้วก็ไปหากินเหนียวแซ่บเหนียวนัวในโลตัสก็ได้นะครับเบื้องหนังก่อนก็ได้โลตัสปิดห้าทุ่มนะครับ ทำการแสดงหนึ่งทุ่ม มองจอดรถอยู่ข้างเวทีเลยนะครับเป็นลานจอดรถของโลตัสนะครับมีรปภรักษามีไฟติด ประดับ ลานจอดพร้อมนะครับมาเด้อมือแรงนะครับ ทีมทีมศิลปินก็เดินเดินเข้าเวทีแล้ว โอ้ยเหลือต้นดอกไม้เด้เนาะมักเลย
ละตุนดอกไม้
มือสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้กลับอีสานแล้ว
ยากมาก
ก็ก็ก็ครูต้อยอยู่บ้านหรือเปล่า อันนี้บินอีกหนึ่งอันครับลืมเอาส่ง